นี่ ทีนี้แหละดูเด็กเลยทีนี้อืม จีบตอนนี้แถมฟรีตอนสวยค่ะ ใครจะจีบจีบนะจีบตอนนี้เพราะว่าสวยแล้วจะเล่นตัวละต่อไป เออ ตะกร้าสิบเอ็ด ตะกร้าสิบเอ็ดอันไหนเนี่ย มันมีแค่สิบตะกร้าลุงตะกร้าสิบเอ็ดอะไรล่ะ ตะกร้าสิบเอ็ดไหนล่ะมันมีสิบตะกร้าไปเอาตะกร้าสิบเอ็ดมาจากไหน <coughs> เป็นตลกเหรออย่าตลกไม่ได้ตลกอย่าตลก มีแค่สิบตะกร้า <laughs> ไปกดเลยอร่อย ทำคางมาค่ะทำคางมามันก็เลยทำให้ดูหน้าเรียว <coughs> ทำคางมามันก็เลยดูหน้าเรียว อืม วันนี้ดูคึกแปลกๆไม่ได้คึกอะไรเลยเจ๊ไม่ได้คึกอะไรเลย <coughs> ไม่ได้คึกอะไรเลยจ้าเอาอะไรมาคึกไม่ได้คึกเลย ผมทรงนี้น่ารักค่ะขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ อายุเท่าไหร่สามสิบสอง อายุสามสิบสองค่ะ ทุกคน สนใจอะไรบอกเร็วเดี๋ยวเอาให้ดูเลย สนใจสินค้าตัวไหนบอกได้ มา เดี๋ยวให้ดู น้ำพริก น้ำพริกตาแดงขายดีมากนะอืม พริกตาแดงขายดีมากทุเรียนทอดมีไหมมีค่ะ อืม <laughs> ขายถุงขายถุงเท่าไหร่ คนใต้อะขายถุงเท่าไหร่อะ <laughs> อืม ลูกค้าลูกค้าพิมพ์ผิด ลูกค้าจะพิมพ์ว่าขายถุงเท่าไหร่ <coughs> แต่ใส่ไม้โทรมา แต่ใส่ไม้โทรมาก็เลย <coughs> ก็เลยอ่านเป็น ขายถุงเท่าไหร่อะ สวัสดีค่ะน้ำพริกน่ากินอร่อยมาก กดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะ ทุเรียนทอดมีนะพี่ทุเรียนทอดมีนะเมื่อกี้พี่ที่ถามทุเรียนทอดอ่ะ อืม หมดสดใหม่ อยากกลับเมืองไทยเลยวันนี้อิสราเอลถูกโจมตี โอ้ย <coughs> มนุษย์แต่มันโง่นะ มนุษย์แต่มันโง่มันคิดว่ามันเป็นสัตว์ฉลาด แต่จริงอ่ะมันโง่ มันไม่ได้ประเสริฐนะมันไม่ใช่ประเสริฐ มันคิดว่ามันฉลาดกว่าสัตว์สปีชีส์อื่นๆมันมีสติปัญญามันพัฒนาอาวุธพัฒนาโลกให้เจริญขึ้นแล้วมันไม่คิดว่ามันฉลาดจริงมันโง่ ไปดูดิไปดูพวก <coughs> สัตว์ป่าที่มันอยู่ด้วยกันเนี่ยช้างม้าวัวควายอ่ะ มันไม่เห็นเอาระเบิดถล่มกันเลย มีแต่มนุษย์แต่มันโง่ พอมันพัฒนามันฉลาดมันก็ล้างผลาญโคตรเหง้าตระกูล <coughs> ตระกูลมันเอง อืม มันก็แบ่งแยกกันเอาศาสนามาแบ่งกัน เอาเชื้อชาติมาแบ่งกันเอา อะไรอ่ะ เอาภาษาเอาวัฒนธรรมมาแบ่งกันจริงมันโง่ มึงก็มาจากตระกูลเดียวกันเนี่ย โฮโมเซเปียนน่ะมึงมาจากที่เดียวกันมึงจะมาเข่นฆ่ากันทำไม โง่ อืมยิ่งเจริญยิ่งโง่ไม่ใช่ยิ่งเจริญยิ่งฉลาดนะยิ่งเจริญยิ่งโง่ <coughs> พัฒนาไปสู่ความโง่มีเทคโนมีเทคโนโลยีล้ำๆแล้วก็เอามาทำลายกันเอาเอา <coughs> เอามาเข่นฆ่ากัน ซึ่งวิธีการแบบนี้สัตว์เดรัจฉานมันทำไม่เป็น สัตว์เดรัจฉานไม่ถูกกันมันก็อย่างมากมันก็แยกเขี้ยว แห่ใส่กันอย่างนี้ไม่มีปาระเบิดใส่กันไม่มี สัตว์เดรัจฉานมันไม่ทำ อืม มึงจะอยู่ครองโลกหรือไงโลกก็จะแตก แทนที่มึงจะไปคิดว่า <coughs> แทนที่มึงจะไปคิดว่า ทำยังไงจะให้โลกมันหายร้อนน้ำแข็งมันละลายมึงจะตายห่ากันหมดแล้วมึงยังจะไปลบกันอีก ชั้นโอโซนชั้นบรรยากาศโลกถูกทำลายทุกวันแทนที่มึงจะไปคิดว่าทำยังไงจะที่จะทำให้โลกมันยั่งยืน จะทำยังไงให้มันอยู่กันลูกหลานมันจะอยู่กันได้ยังไงในอนาคตที่มันจะไม่ต้องมาแบบ <coughs> เสี่ยงกับภัยพิบัติ <coughs> เสี่ยงกับภัยพิบัติเสี่ยงกับโลกที่มันแบบ พัฒนาขึ้นโลกโลกที่มันแบบ <coughs> ใช้คำว่าอะไรอะโรคภัยไข้เจ็บอะ อืม โง่ แทนที่มันจะเอาเวลาไปทำเรื่องฉลาดฉลาดมึงเอาเวลาไปทำเรื่องโง่ ไม่เอากับใครละค่ะ ลบกันไปเถอะอืม อืม มึงจะไปลบกันทำไมเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดแล้ว <coughs> น้ำพริกตาแดงเผ็ดมากไหมไม่มากค่ะอร่อย พี่น้ำพริกตาแดงอร่อยจริงนะนี่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกระปุกเดี๋ยวอันนี้ลงก่อนมันอยู่ข้างล่างเลยพริกตาแดงหนูเนี่ย นี่ นี่น้ำพริกตาแดงนี่กระปุกใหญ่มากนี่ กินได้เลยโอ้โหครึ่งโลกระปุกใหญ่เวอร์เก็บได้เป็นเดือนใส่ตู้เย็นเลย <coughs> เวลากินใส่ตู้เย็นค่ะ ไป นี่ ใส่ตู้เย็นนะคะอืม จะได้จบจบ ปักหมุดให้แล้วปักหมุดยังไงเมื่อกี้ปักหมุดไปแล้ว นี่ ให้เลือกแบบครึ่งโลน้ำพริกตาแดงกินกับปลาสลิดกับบรอกโคลีต้มอร่อยไม่เผ็ดค่ะนี่เห็นไหม เมื่อวานซื้อแล้ว เอฟ ซี จันทบุรีอยู่แถวไหนคะพี่อยู่แถวไหน อยู่จันอยู่แถวไหนคะคุณพี่จ๋า อยู่จันทบุรีแถวไหนจ้า อืมขุงโอ้อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเองอยู่ขุง ขุงก็เป็นอำเภอที่น่าเที่ยวนะขุงอ่ะ ขุงกับท่าใหม่อยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลมาก อืม ทุเรียนก็อร่อยสั่งมาสองรอบแล้วขอบคุณค่ะไป สงสัยเข้าหลอดลมแล้ว ไปทุกคนกดตะกร้าปะ เร็ว อย่ารีรอและรอรี ยิ่งกินกับเพกาอร่อยมากขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณที่ช่วยรีวิวขอบพระคุณลูกค้าทุกคนที่ช่วยรีวิวสินค้านะคะไม่ดีไม่ขายค่ะไม่อร่อยไม่อร่อยไม่ทำกินเองค่ะ สินค้าที่ขายคือสินค้าที่ทำกินเองจ้า ถ้าไม่อร่อยไม่ขายค่ะ การันเตอร์ทุกการันตีเลยโอ้ย ไม่อร่อยไม่ขายค่ะ ที่ขายเพราะว่าอร่อยกล้ายืนยัน รับประกันรสชาติ ถูกปากแน่นอนสนใจกดตะกร้าเลยค่ะคุณพี่สนใจอันไหนคะกดตะกร้าเลยค่ะ คุณพี่สนใจอันไหนจ้าคุณพี่สุดหล่อ ทาลิปนี้แล้วด่าเจ็บเหมือนแม่ค้าไหมทาเลยปากแซบลิปแพรรี่ทาแล้วปากแซบค่ะไม่ตายไหม พร้อมพร้อมพร้อมดีเบตทุกเวทีอืม เคยเห็นดิฉันตายไหมปะล่ะ เคยเห็นดิฉันตายไหมไหมดิฉันออกโหนกระแสเคยเห็นไหมเคยเห็นดิฉันตายไหมสักครั้งไหม ไม่ตายไหม เพราะเราอยู่กับความจริง <coughs> ความจริงพูดร้อยครั้งก็เป็นความจริง คนโกหกพูดไม่เหมือนกันสักครั้ง โกหกครั้งแรกก็ต้องโกหกอีกร้อยครั้งเพื่อปกปิดสิ่งที่โกหกครั้งแรกสั่งทุเรียนทอดแล้วสองถุงก่อนนอนโอ้ยสาธุจ้าอายุวันโนสุขังพลังนะจ๊ะเออสัพพโรโควินิมุตโตสัพพสันตาภวัชิโตภวัตุสัพพมังพลังละขันตุสัพพเทวตาเออ ให้พรลูกค้าแล้วหนึ่ง ให้พร ไม่มีใครทำได้อย่างดิฉันก็แล้วกันเออให้พรลูกค้านี่เขาฉลาดเขากินทุเรียนทอด